ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่า อัชเราะตุนะฟาร์ ลายักบาลุลลอฮุศอลาตะฮุม 10 กลุ่มบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รับการละหมาดของเขา หนึ่ง พี่น้อง รอจุลุนศ็อลลาวาฮิดันบิฆอยริกิรออะติน บุคคลนี้ละหมาดอยู่คนเดียวโดยการอ่านก็ไม่ถูกต้องตามหลักการของหลักวิชาตัจวีด สอง ท่านนบีว่ารอจุลุนยุศ็อลลีวะลายุอัดดีซะกาตะฮู ผู้ชายคนหนึ่งละหมาดแต่ซะกาตไม่ใช้ สาม วะรอจุลุนยะอุมมุกอมันวะฮุมละฮูการิฮุน ผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้อิหมัม แต่ขณะเดียวกันนี่พี่น้องชาวบ้านทั้งหมดวะฮุมละฮูการิฮูน คือยี่ไม่ชอบ สี่ พี่น้อง วะรอจุลุนมัมลูกุนอาบิกุน ชายคนหนึ่งเป็นลูกทาส แต่นั่นแหละหนีไปจากนายทาส ที่ห้า รอจุลุนชาริบุลคอมมุดมินัน ผู้ชายที่ว่าดื่มเครื่องดื่มมึนเมาเป็นประจำ ที่หก พี่น้อง วัมรออะตุนซาวจุฮาซาคิตุนอะลัยฮา ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งสามีของนางกริ้วโกรธต่อนาง เจ็ด วัมรออะตุนศ็อลลัตบิฆอยริขิมาริน ผู้หญิงคนหนึ่งพี่น้องละหมาดโดยไม่มีขิมาร ไม่มีผ้าละกง แปด วัลอิมามุนจาบิรุลจาอิรู ผู้นำนะ อิหมัมอะซอม หรือผู้นำคอลิฟะห์ที่อยุติธรรม ไม่มีความอาเดนต่อราษฎร เก้า รอจุลุนอากิลุรริบา นะ ผู้ที่กินดอกเบี้ย ที่ 10 รอจุลุนลาตันฮาฮูศอลาตุฮูอานิลฟะฮชาอิวัลมุงกัร ชายคนหนึ่งละหมาดละหมาด แต่ละหมาดของเขาไม่ได้ระงับยับยั้งจากความชั่วความผิดของเขาเลย